สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีผัดไส้มะพร้าว ไว้ทำไส้ขนมต้ม ขนมเทียน หรือจะทำเป็นไส้ขนมต่างๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะยังไม่ได้เปิดไฟนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ในส่วนของน้ำตาลใครจะใช้เป็นน้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นเกลือ ในส่วนของเราก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ เราก็เคยใช้เป็นประจำค่ะ พอใส่น้ำตาลเกลือลงไปเสร็จเราก็จะเปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วก็ผัดตัวน้ำตาลไปจนกว่าจะละลายดีค่ะ พอผัดมาได้สักพักตัวน้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วค่ะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะ จากนั้นในขั้นตอนนี้เราจะต้องคนตลอดเวลานะ อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้น้ำตาลของเราไหม้ แล้วก็มีรสที่ขมค่ะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะ จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น อย่าใช้ไฟแรง เพราะถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้น้ำตาลของเราไหม้ แล้วก็มีรสที่ขมเหมือนกันค่ะ พอเราเคี่ยวมาได้สักพักน้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะ ไม่มีเม็ดน้ำตาลแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดเส้นลงไป แล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องรีบทำนะ พอผัดจนน้ำตาลและมะพร้าวเข้ากันดี เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ปรับไฟมาใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็ผัดไปจนกว่าตัวน้ำตาลและมะพร้าวจะเข้ากันดีค่ะ พอผัดไส้มะพร้าวมาได้สักพักไส้มะพร้าวก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มแบบนี้เลยนะ ตอนนี้กลิ่นมะพร้าวของเราก็หอมมากค่ะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะ เพราะในขั้นตอนนี้มะพร้าวของเรายังมีลักษณะที่แฉะอยู่ค่ะ เราก็จะผัดไปอีกสักพัก ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้มะพร้าวมาจนใช้ได้แล้วนะคะ ลักษณะตัวไส้ก็จะออกฉ่ำแบบนี้นะคะ ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่แฉะเกินไปค่ะ ในส่วนของตัวไส้มะพร้าวสำหรับทำขนมนะคะ ไม่แนะนำให้ผัดไส้แห้งเกินไปนะ เพราะถ้าตัวไส้แห้งเกินไป จะทำให้น้ำตาลตกผลึกหรือว่าตกทรายได้ค่ะ เวลาทานก็จะไม่อร่อยนะ ดังนั้นแนะนำให้ผัดตัวไส้ขนมให้มีลักษณะฉ่ำแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีผัดไส้มะพร้าวไว้ทำไส้ขนมต่างๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายที่สำคัญสีสวยน่าทานมากค่ะ ในส่วนของรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยนะคะ สูตรที่ให้ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดทำแล้วใช้ไม่หมดก็เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิด เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะเก็บได้สองสัปดาห์ค่ะ หรือจะเก็บไว้ในช่องฟิตก็ได้นะ เก็บไว้ได้หนึ่งเดือนค่ะ พอจะนำออกมาใช้ก็เอาออกมาพักไว้ให้คลายตัวก่อนนะคะ จากนั้นค่อยนำมาปั้นค่ะ โอเคนะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ